ผมค่อนข้างจะติดเกม Summoners War อยู่อีกแล้วครับคือ เล่นนะแล้วก็หายไปแล้วกลับมาเล่นใหม่เปิดตัว Sombra ใน BlizzCon ย้อนหลังมาอย่างเลย
ลีอาดรินพบกับเจน่า
มีใครเล่นบ้างครับ
เดินหาที่เองนะค้อนของข้าลุกไหม้ด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์
Summoners War ครับ <coughs> โอ้โหเพิ่งมาจะให้เปิดซอง <coughs> จะไปตีบ้านผมโอ้โหถ้าคุณเจอบ้านผมมาตีเลยครับ มาเลยครับ แต่ตอนนี้ครับเป็นจุดกิจกรรมถอดรูนนะแบบถอดรูนเกลี้ยงเลยไม่เหลือรูนอะไรให้ใส่แล้ว
ขอข้าเถอะนะ
Freeze Mage อาจจะไม่ใช่ เคยเล่นแต่เลิกแล้วเหมือนกัน ผมเล่นก็ผมก็เลิกแล้วผมก็เล่นใหม่ ตอนนี้ผมเลเวลครับ47ครับยังไม่เต็มครับเพราะว่าผมเพิ่งพอกลับมาเล่นปุ๊บก็เพิ่งรู้ว่าเลเวลมันเกินได้ละ คำว่าเลเวลเกินคือเลเวลมันเกินไปจนถึง50อะ maximum level กลายเป็น50แล้ว ได้เดดวิงทองย่อยดีมะการไม่ค่อยมีไม่ดีครับเก็บไว้ ยาวไหมพี่เรื่อยๆครับเรื่อยๆติดมือถือติดเกมนี้จริงๆอะตอนนี้ คือแบบมันเล่นชิลมากอะ ช่วงที่ไม่มีอะไรทำนี่โอ้โหอย่างได้ แต่มันเป็นเกมที่แบบมันทำให้คุณเสียเวลามากครับ ไอ้ย่ามี secret ลองเช็คด้วยการตีก่อน
สู่สนามรบ
Freeze Mage รักเลยใบนี้รักเลย ใบนี้คือ ใบเด็ดของเราเนี่ย เราจะทำยังไงให้ Freeze Mage ฆ่าเราไม่ตาย ตอบโจทย์นี้ให้ได้เขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลยครับเราจะทำยังไงให้ Freeze Mage ฆ่าเราไม่ได้ คืนนี้พี่ภาคของ Hearthstone ไทยไม่นะ พาราผมเองแหละครับ ไม่มีพาราใครอะไรทั้งนั้นอะ มันจะทำยังไงให้มันฆ่าเราไม่ได้เนี่ย ถามจริงโจทย์นี้ยากเหมือนกันนะเริ่มยากแล้ว ให้ผมพากบริสคอน
สู่สนามรบ
ลงเพื่อให้มี3 damage กระแทกหน้าเขานั่นแหละเพื่อไม่ให้เขาแบบจั่วการ์ดสนุกสนานเกินไป มาอีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าอันนี้จะเป็น Secret อะไร โอเคอเล็กไม่กลัว โอเคอันนี้เป็น Ice Block แล้วเราเจอ Ice Block เขาแล้ว ผมไม่เชื่อว่า Black Knight จะได้ใช้งานเพราะฉะนั้นเราลง Black Knight ไปเลย แต่ถ้าเราลง Black Knight ผมค่อนข้างเชื่อว่าเราจะโดน combo clear board ของเขาแต่ไม่เป็นไร
ไม่มีใครผ่านข้าได้
Black Knight ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว คือไม่ได้ใช้ความสามารถอยู่แล้วอะลงเป็น minion tempo board ไปเลยดีกว่า
ความเจ็บปวดกระซิบกับข้า
ปิงโอเคผมจะ mill ไพ่เขาละ luckily เขาผม เล่นเพื่อครับถ้าผมสามารถเคาะมาได้สัก2ทีนี่จะเป็นบุญมากเลยแต่ผมทำไม่ได้อะโชคดีให้โชคร้าย ก็ไม่เป็นไรตีไปเลยอย่างน้อยถ้ามันก็ mill
จงมอดไหม
อย่างน้อยมันก็ mill ใบหนึ่งอะนะถ้ามัน mill อเล็กซาซ่าก็ได้ผมจะแบบรู้สึกโอเคมากเลย อยากจะ buff ให้มันแบบพลังชีวิตเยอะๆอยากจะมี Avenging <laughs> ถ้าบอกว่ามี Avenging ผมมี Avenging ใน deck ไงถ้าผมได้มานะโอ้โหเละเลย ก็ต้องเอาตัวเราตีนั่นแหละ
จงมอดไหม
ข้าเป็นอมตะ
เอาละอเล็กซ์ตราซ่า
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
นั่นดูไม่เหมือนอเล็กซ์ตราซ่าเลยครับ02ไม่ได้ใช้เนาะ The end is coming
จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว
<coughs> คิดเลยว่าเราจะพลาดด้วยความสามารถแบบนี้
ไม่มีใครขโมย
จงมอดไหม
ของเราไปได้
ว่าแล้ว
รายงานตัวครับ
<coughs> ไปแล้วหนึ่งตัว Doomsayer ขาด Doomsayer อีกตัวหนึ่ง
ชอบสิ่งประดิษฐ์ของข้าไหมล่ะ
ไม่ เดี๋ยวนี้มันมีบั๊กนะมันได้การ์ดมาไว้ตรงนี้มันก็จะโยนไปอยู่ทางขวาตลอดเลย เล่นทีเรียนดีกว่า
จงศรัทธาในแสงสว่าง
Flame Strike แน่ Flame Strike ฆ่าไม่ตาย ใครเล่น Summoners War นะครับคุณจะรู้ครับ คุณจะต้องรู้จักกับช่วงเวลาที่คุณฟาร์ม rune เป็นว่าเป็นหลังฟาร์ม rune เป็นเดือนครับกว่าคุณจะได้ monster เก่งๆสักกระตัวครับเป็นเกมยังไงบอกหน่อยครับ เป็นเกมอย่างนี้ครับแต่นี่คือผมเล่นแบบอันนี้ผมเล่นคือผมถอด rune ไงก็เลยต้อง เอามันนี่หน่อย ผมถอด rune ผมก็เลยต้องมา เล่นดันง่ายหน่อยโอเคเจ๋งมากผมยินดีผมดีใจมากที่ผมเห็นอเล็กซาซ่าในตอนนี้ครับ
ข้ามอบชีวิต
ก็เดี๋ยวฮิวกลับมาก็ได้ True Silver 6 12 โอเคนะ True Silver แล้วก็ฮิว เปิดได้5ดาวกี่ตัวครับ5ดาวยังไม่มีสักตัวครับ โอเคเราจะเก็บ minion จุ๋มจิ๋มไว้3ตัว ไว้2ตัวหรือว่าเราจะเก็บทีเรียนไว้ ผมเล่นเซิร์ฟเอเชียสิต้องเอเชียอยู่แล้ว โดน8ฮิวถ้าโดน8เลยนั่นฮิว12ผมไม่เก็บทีเรียนแล้วกัน
อย่าลองดีกับข้าเจ้าหนู
อยู่ด้วยใบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้2ใบนี้หรอกเปลืองนะ ฮะ
เร็วเข้า
ไม่ต้องรีบหรอกอเล็กตาซ่าไร้ประโยชน์
จงมอดไหม
ผมได้5ดาว2ตัวยังปั๊มไม่ขึ้นไม่โหดเลย พี่รู้เรื่องตัวที่จะลง Hero the Storm ยังเลยตัวอะไรอ่ะ ผมไปงาน BlizzCon ยังครับมีใครไป BlizzCon บ้างเอางี้ Fireball Fest ไอ้ยาน่าสงสารจริงๆ ผมอยากเรียกเขามาผมอยากเรียกเขามาแล้วบอกว่าเพื่อนพี่มาดูไพ่บนมือผม เขาจะ burst เราตายไหม17 HP อ่ะ เขาจะ burst เราตายไหม17เลยนะ วาเรียนรินกับแร็กครับที่จะลงโอ้ยจริงปะเนี่ย แร็กนารอสเนี่ยนะ
แบบนี้ดีไหม
จะลง Hero the Storm เกี่ยวข้องกันมาก
จงมอดไหม
ถ้าแร็กเข้านี่ก็โหดมากเลยนะ เดี๋ยวเรา buff อะไรดี เรา buff เจ้านี่ไหมเราก็ฮิวตัวเอง6 mana ก็เท่ากับฮิว12ก็เกือบเต็มอ่ะ เย้ สวัสดี Freeze Mage พยายามให้เต็มที่ครับ ไอ้เจ้า77เนี่ยจะทำล่อให้เขาใช้ประมาณ Fireball ได้ไม่งั้นเขาจะฆ่ายังไง Freeze Mage ฆ่า minion พลังชีวิตสูงไม่เป็น ถ้าไม่ใช่ burst damage ถึง burst damage ถ้าเอามาลงกับ minion ผมโอเค มีความพยายาม <coughs> มีความพยายามครั้งที่สอง <laughs> อย่าหวัง แต่พล็อกมันไปเลยตาเนี้ย
จงมอดไหม
รายงานตัวครับ
<laughs> ตายทั้งหมดบวก มีความพยายาม แต่มันไม่พอหรอก <laughs> หัวเราะอย่างชั่วร้าย <laughs> หัวเราะธรรมดา <laughs> หัวเราะเล่นๆโถมจงใจเลยหัวเราะให้แบบว่ามันดูอย่างนั้นเอง <laughs> ซีเคทนี่เลย ไรประโยชน์นะ มีคนพยายามจะ Flame Strike หรือเปล่า BM มันเนี่ยเหรอ ไม่จำเป็นหรอก
อืม
มีคนจะระเบิดตัวเองแล้วครับดูนะครับ ไม่พอมันไม่พอแน่นอน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับ อยากเห็นผม BM ใช่ไหมได้ ลองตีดูก่อน BM นะถ้าผมแพ้นี่ผมโทษพวกคุณเลยนะผม CBM ด้วยวิธีนี้เฮ้ยแต่พอผมตายล่ะ <coughs> คือแค่ฮิว20ก็ชนะแล้วอ่ะกดไอที่ก็ชนะแล้วอ่ะ เอาชัวร์ไม่ BM ผมไม่จำเป็นต้อง proc ไอบ็อกเขาแพ้ ผมไม่จำเป็นต้อง proc เพราะเขากำลังจะแพ้แล้วเนี่ย ผมจะชนะเขาได้ด้วยโดยการแบบไม่ proc ไอบ็อก คุณลองคิดต่อให้ผมเน็ตหลุดแลกนารอสก็จะยิงคุณ2ตานะคุณก็แพ้อยู่ดีป่ะ
เอายังไงดี
แหมเหลือแค่หนึ่งแล้วดาบทองผมจะชนะด้วยเอาตัวเองเนี่ยแหละฟาด สถิติอะไรนะคำพูดที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นเป็นเรื่องจริงครับ นี่แหละเรากำลังจะเห็น
อืม
โอ้ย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 มีคนหายไปแล้วครับ <coughs> ถ้า Fire Lord กับ Light Lord ต่อยกันใครจะชนะ ผมอยากให้ Light Lord ชนะครับเพราะว่า Light Lord ของผมเป็นสีทองนั่นเอง
อืม
งั้นช่วงนี้ว่าง มันนานอ่ะเรามาดู Summoners War กัน มันเป็นเกมแบบตะลุยไปเรื่อยๆเห็นใช่ไหม
เวลาจะหมดแล้ว
คือ การเล่นนะผมรู้แค่ว่าเราต้องมีตัวฟาร์มก่อน
เอาไงดี
หมาไฟของผมแหละอินุกามิไฟนั่นแหละ6ดาวแล้วผมเอาตัวนั้นเป็นตัวแรกสุด ถามจริงเพื่อนสหาย
คู่แข่งออกไปแล้ว
<laughs> หนีกันเหรอ หนีทหารน่ะเหรอถ้าคู่แข่งหายไปสุดท้ายคือเราต้องกด จบเลยครับ ทำ activity อย่างใดอย่างหนึ่งคู่แข่งจะหายไป และหลอดนี้ไปพร้อมกับโอกอสใช่ครับใช่แล้ว